เรื่องราวน่าฟัง เรื่องราวน่าดู มาฟังมาดู นิทานตื่นนอน
สวัสดีค่ะน้องๆ
Hello everyone.
พี่อีเกิลมาแล้วค่ะ วันนี้พี่อีเกิลจะมาเล่านิทานที่จะต้องเล่นและร้อง
We are going to play and sing.
เพลงนิทาน เพลงนิทานของพี่อีเกิลน้องๆช่วยกันร้องได้นะ ง่ายมากเลย แบบนี้
ลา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 
เรามาร้องพร้อมกันเลยดีกว่า
Let's sing together.
ลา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  เก่งมากเลย
Good job.
ทีนี้เรามาร้องเล่าให้เป็นนิทานกันเลยดีกว่า
Are you ready? 1, 2, 3, 4.
ลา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  กระต่ายน้อยมีน้อง10 ตัว วิ่งเล่นไปทั่วไปไหนไปกัน กระต่ายพี่ใหญ่ดูแลน้องทุกวัน เบื่อจังเลยฉัน ที่ต้องคอยดูแล ลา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  อยู่มาวันหนึ่งตอนน้องกระต่ายนอน พี่ใหญ่ตื่นก่อนก็รีบออกไป กระโดดโลดเต้นได้ทำดังใจ จะไปที่ไหน ไม่ต้องมีน้องตาม ลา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  กระต่ายไปเจอสวนสตรอเบอรี่ สุกกำลังดีสีแดงสดใส คุณลุงมีใจดีก็เลยให้ กระต่ายเก็บไป ตามใจกระต่ายเลย ลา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  ได้สตรอเบอรี่ตะกร้าใหญ่ อร่อยถูกใจกินแล้วก็อยากกินอีก กลับถึงบ้านต้องหาทางหลบหลีก ไม่งั้นน้องทั้ง10ต้องกินหมดอย่างรวดเร็ว ลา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  กระต่ายพี่ใหญ่เลยเอาไปซ่อน แอบไว้ก่อนไม่ให้น้องเห็น ซ่อนจนลืมเพราะเอาแต่เล่น ร้องเพลงกระโดดเต้น กับน้องๆอย่างเพลิดเพลิน ลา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  ท้องร้องจอกจอกบอกว่าหิว รีบวิ่งตัวปลิวไปเอาสตรอเบอรี่ ไปถึงที่ซ่อนสตรอเบอรี่นี้ช้ำเน่าดำปี กินไม่ได้ทั้งตะกร้า ลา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  เสียดายจังอดกินเลย ถ้าตอนแรกแบ่งปันให้น้องๆ รับรองได้อร่อยมีความสุขทุกคน มีความสุขคนเดียวจะสู้มีความสุขหลายๆคนได้ยังไง ลองเปลี่ยนใหม่ แบ่งปันให้น้องๆ ดีไหม Let's go! ลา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  ได้สตรอเบอรี่ตะกร้าใหญ่ อร่อยถูกใจกินแล้วก็อยากกินอีก กลับถึงบ้านกระต่ายต้องรีบ แบ่งปันให้น้องทั้ง10กินของอร่อยด้วยกัน ลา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  น้องๆตื่นมาก็หิวพอดี มองหาพี่พี่ก็ส่งยิ้มให้ พร้อมยื่นสตรอเบอรี่สีแดงสดใส ให้น้องๆไป กินอย่างอร็ดอร่อย ลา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  กระต่ายทุกตัวกินแล้วยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ น้องๆเข้าไปกอดพี่กระต่าย ขอบคุณพี่ที่น่ารักของน้องทั้งหลาย รักพี่มากมาย ขอบคุณขอบคุณ ลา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  การแบ่งปันทำให้ทุกคนมีความสุข
Sharing makes everyone happy.
คนให้ก็มีความสุข
The giver is happy.
คนรับก็มีความสุข
And the receiver is also happy.
เรามาชวนให้ทุกคนรู้จักให้และแบ่งปัน
Let's share.
พูดพร้อมกันอีกที
Let's share. อยู่ในห้องเรียนแล้วเพื่อนข้างๆทำดินสอหัก เรามีกบเหลาอยู่นี่นา อ้าว พวกเรา Let's share. ว้าว โรงเรียนเอาชิงช้าใหม่มา ฉันจะเล่นให้มันเลย แต่เพื่อนๆก็อยากเล่นด้วยหรือเปล่า Let's share. โอ้โอ วันนี้ฝนตก เราพกร่มมานี่นา ร่มคันใหญ่มากด้วย ไปกันได้หลายคน Let's share.
ขอบคุณน้องๆที่ชวนกันแบ่งปันนะคะ
Thank you very much.
แล้วมาร้องเพลงด้วยกันใหม่ค่ะ
See you next time.
สวัสดีค่ะ
Goodbye.
Bye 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 bye. Bye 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 bye.